นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนเชิญนั่งค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะนักเรียนเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ อาหาร เช้านี้นักเรียนทานข้าวมาหรือยังคะ ทานมาแล้วแต่ละคนทานข้าวกับอะไรมาบ้างคะ อะไรนะคะ โจ๊ก แกงจืด หมูปิ้ง ไก่ย่าง ไข่ดาวเช้ามาแล้วเหมือนกันค่ะ ทานกับเมนูนี้ค่ะนักเรียน เรียกว่าอะไรคะเมนูนี้คุ้นหน้าคุ้นตาไหม ในราดหน้าเนี่ยนักเรียนมีส่วนประกอบหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคะราดหน้าจานนี้ของคุณครูประกอบด้วยอะไรบ้างคะ กุ้ง ผักอะไรคะเรียกว่าผักอะไรคะ ผักคะน้า สีส้มๆอะไรคะ แครอท หมึกอันนี้อะไรลูก แป้ง เห็นน้ำไหมคะน้ำนี่น่าจะทำมาจากอะไรคะ แป้งแล้วก็อะไรอีก น้ำตาลแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆใช่ไหมคะเพื่อที่จะปรุงให้ราดหน้าจานนี้มีรสชาติที่อร่อยเห็นเมนูอาหารมาแล้วเอ๊ะวันนี้นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรแน่นอนเลย อาหารหลัก5หมู่นะคะอาหารหลัก5หมู่แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณจะพาเล่นเกมพาเล่นเกม และ จะสอนนักเรียนก่อนนะคะว่าอาหารหลัก5หมู่เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อาหารหลัก5หมู่ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่ามี5หมู่ อาหารหลัก5หมู่อ่านพร้อมกันลูก อาหารหลัก5หมู่นะคะประกอบด้วยสารอาหารหลักทั้งหมด5หมู่นะคะหมู่ที่1ค่ะนักเรียนเราเรียกมันว่าอะไรคะ โปรตีนหมู่ที่2ค่ะ คาร์โบไฮเดรตนะคะหมู่ที่3 ค่ะ เกลือแร่หมู่ที่สี่ค่ะ และหมู่สุดท้ายหมู่ที่ห้าค่ะ ไขมันเอาไปดูกันสิคะว่าหมู่ที่หนึ่งโปรตีนเนี่ยจะมีหน้าที่อะไรให้อะไรแก่ร่างกายเรานะคะ หมู่ที่หนึ่งมีเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ชนิดต่างๆใช่ไหมคะ เนื้อปลาก็ใช่นะคะหมู่ที่หนึ่งนะคะโปรตีนนะคะเป็นส่วนช่วยในการให้ร่างกายเราเจริญเติบโตนะคะและช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะใครรับประทานโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมนะคะจะช่วยให้ร่างกายเราเป็นยังไงนักเรียน แข็งแรงช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะต่อไปหมู่ที่ สองค่ะ หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตนะคะประกอบด้วยอะไรบ้างคะสารอาหาร ข้าว แป้ง น้ำตาล เกลือ มันขนมปังใช่ไหมคะ ใช่แล้วพวกเส้นๆต่างๆนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าเส้นราดหน้าเป็นคาร์โบไฮเดรตด้วยไหมคะ เป็นนะคะเพราะว่าทำมาจากข้าวนะคะทำมาจากข้าวนะ หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตนะคะจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถนำสารอาหารในการ ทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย มีผลต่อระบบประสาทและสมองใช่ไหมคะช่วยให้ร่างกายสามารถเอาสารอาหารไปเลี้ยงสมองได้นะคะนักเรียนเคยสังเกตไหมว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนไม่ได้ทานข้าวมาจะรู้สึก ปวดท้องแล้วก็ไม่มีแรงแล้วเป็นยังไงอีกปวดศีรษะด้วยไหม เป็นลมอ่อนเพลีย อ่อนแอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยหรือสารอาหารประเภทโปรตีนก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะหมู่ต่อไปหมู่ที่ สามเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะประกอบด้วยอะไรคะนักเรียน พืชผักนะคะสีเขียวใช่ไหมคะ ผักสีอื่นได้ไหมคะ ได้อย่างในภาพเป็นผักสี แดงสี ม่วง สีส้มใช่ไหมคะผักชนิดต่างๆนะคะเราเรียกมันว่าสารอาหารประเภทเกลือแร่นะคะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะใครทานผักเยอะๆนักเรียนจะเป็นคนที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อไปหมู่ที่สี่ค่ะ หมู่ที่ 4คืออะไรลูก วิตามินนะคะอยู่ในสารอาหารใช่ผลไม้ต่างๆนะคะเช่นอะไรบ้างคะช่วยยกตัวอย่างหน่อย แตงโม องุ่น สตรอเบอรี่สับปะรด มะม่วงทุเรียน ผลไม้แทบทุกชนิดเลยทุกชนิดนะคะเป็นสารอาหารที่จัดอยู่ในประเภท อะไรคะ วิตามินนะคะจะช่วยในการป้องกันโรคนะคะลดคอเลสเตอรอลแล้วก็เป็นยังไงอีก ช่วยในระบบย่อยอาหารนะคะหมู่สุดท้ายแล้วนักเรียน หมู่สุดท้ายเราเรียกว่าอะไรคะ ไขมันอยู่ในสารอาหารประเภทไหนบ้างเอ่ย
ไขมันจากพืช
ไขมันจากพืชไขมันจากสัตว์ เนยใช่ กะทิถูกต้องมากเลย ถั่วประเภทต่างๆก็มีไขมัน ชีสใช่นะคะยอดเยี่ยมมากเลยนะคะไขมันเป็นแหล่งที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะนอกจากนี้ยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายเราเนี่ยให้อยู่ในสภาวะปกติด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนเราก็จะได้เล่นเกมกันนะคะเกมของคุณครูที่จะพานักเรียนเล่นวันนี้มีชื่อเกมว่าอะไรนะ กิจกรรมมื้อเที่ยงแสนอร่อยนะคะมื้อเที่ยงแสนอร่อยนะคะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มก่อนนะคะก่อนที่เราจะเล่นเกมกันโดยการนับ1ถึง5นะคะ
1 2 3
คนไหนนะคะที่นับ1บ้างยกมือ1ไหนใครนับ2คะยกมือ ใครนับ3คะยกมือลูก ใครนับ4สุดท้ายใครนับ5คะ อ้าวสมาชิกนะคะคนที่นับ1ให้นักเรียนนั่งที่โต๊ะนี้นะคะนับ2นั่งที่โต๊ะนี้ค่ะส่วนใครนับ3นั่งที่โต๊ะนี้นะคะ4นั่งตรงนี้และสุดท้าย5ค่ะนั่งด้านหลังนะคะ นักเรียนเคลื่อนย้ายได้เลยค่ะ นับ2ตรงนี้ลูก2นับอะไรคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลุ่มของตัวเองแล้วเรียบร้อยนะคะนี่กลุ่มที่เท่าไหร่ลูก กลุ่มที่เท่าไหร่คะ1กลุ่มที่2กลุ่มที่4กลุ่มที่3ค่ะกลุ่มที่5ค่ะให้แต่ละกลุ่มนะคะส่งตัวแทนมากลุ่ ละหนึ่งคนลูกมารับอุปกรณ์นะคะ เมื่อแต่ละกลุ่มนะคะได้รับชุดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบเล่มนี้ออกมาลูก สมุดบันทึกนะคะ สมุดบันทึกความคิดหยิบออกมาเลยนะคะ วางนักเรียนแกะออกมาเลยนะคะ กิจกรรมมื้อเที่ยงแสนอร่อยนะคะ อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในเกมนี้นะมีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะ นักเรียนเจออะไรบ้าง เจออะไรบ้างคะ ถาดหลุมนะคะถาดหลุม แต่ว่าในเกมนี้นะคะเราจะใช้ถาดที่อยู่บนโต๊ะของนักเรียนเจอถาดไหมคะ ถาดไหนโชว์ถาดคุณครูหน่อยเราจะใช้ถาดหลุมของจริงเลยกลุ่มที่สองเจอถาดหรือยังคะ โชว์ถาดคุณครูหน่อยค่ะ อุปกรณ์ที่สองนะคะอาหารค่ะนักเรียนอาหารมีทั้งหมดกี่แผ่นคะ2 แผ่นนะคะ อุปกรณ์ที่สามที่เราจะใช้นะคะนักเรียน จับแผ่นนี้ค่ะลูกและหยิบแท่งวัดระดับความอิ่มออกมาแกะออกมาจากชุดเลยค่ะ แกะออกเลยนะคะ แกะออกมาหรือยังคะ อุปกรณ์นี้นะคะสามารถแกะที่บริเวณเลขศูนย์ออกได้นะคะจะมีรอยปะอยู่ให้นักเรียนแกะรอยปะข้างล่างออกนะคะ เมื่อแกะแล้วนะลูกแท่งวัดระดับความอิ่มนี้จะสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ให้นักเรียนนะคะ ใช้แท่งสีเขียวสอดเข้าไปนะคะสอดเข้าไป ระดับความอิ่มจะมีตัวเลขตั้งแต่เลข0นะคะถึงเลข40ใช่ไหมคะเลข0ถึงเลข40นะคะไหนลองปรับดูสิคะปรับได้ไหม ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ เรียนอยากที่จะเล่นเกมหรือยังคะ อยากเล่นเกมแล้วใช่ไหมคะนักเรียนจะต้อง ทำอะไรนะจัดอาหารให้เพื่อนทั้งหมดกี่คนคะลูก3 คนคนที่1ชื่ออะไรคะ ฟ้าใสคนที่2ชื่อ ออก้าคนที่3ชื่อ แบมบูใสออก้าและแบมบูนะคะทั้ง3คนนี้รอให้นักเรียนจัดอาหารให้นะคะแต่เอ๊ะเราจะไปจัดอาหารให้ใครนั้นนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่19ในเลขที่19คะ เลขที่19จะช่วยเราจับนะคะว่าเราจะได้จัดอาหารให้ใคร อย่าลืมเงื่อนไขของเกมนี้นะคะลูกว่าอาหารที่เราจัดนี้จะต้องครบกี่หมู่คะ5 หมู่และอิ่มพอดีครบ5 หมู่และอิ่มพอดีนะคะขอบคุณค่ะ ได้ใครนะลุ้นซีนักเรียนลุ้นใครคะ ลุ้นใครคะกลุ่มนี้ลุ้นใคร เพื่อนที่นักเรียนจะต้องจัดอาหารให้ก็คือออก้านะคะออก้า ระดับความอิ่มของออก้าที่ต้องการก็คือ 25 ถึง 29 หน่วยนะคะ 25 ถึง 29 หน่วย นักเรียนจะจัดอาหารให้ออก้ายังไงให้ครบ 25 ถึง 29 หน่วยโดยที่อยู่ในระดับความอิ่มนี้และสารอาหารครบทั้งหมด 5 หมู่นะคะ 5 หมู่ ลงมือได้เลยค่ะนักเรียนเริ่มได้เลย
ค่ะงั้นปรับใหม่ไหมคะปรับออกไหมเอาเริ่มใหม่นะ 25 29หน่วยค่ะ ค่ะครบหรือเปล่าลูกครบ ห้าหมู่หรือเปล่าคะ อาหารชนิดเดิมสามารถใช้ซ้ำได้ได้เท่าไหร่แล้วลูก 24หน่วยหนูเพิ่มได้ไหมคะ ยังคะ กินหมูไหนเสร็จแล้วหรือเปล่า เอาเสร็จแล้วมีรายการให้คุณครูฟังหน่อยเร็ว ค่ะอะไรนักเรียนสามารถใช้หมู่เดิมซ้ำได้นะคะ นักเรียนจะเอาอาหารประเภทไหนมาใส่ เอาอะไรใส่นะคะ เอาองุ่นใส่ไหนลองหยิบองุ่นใส่ที่องุ่นเท่าไหร่คะ องุ่น3หน่วย ได้เท่าไหร่แล้วคะ
ก่อนที่เราจะจบชั่วโมงเรียนในวันนี้กันนะคะ เราจะได้สรุปบทเรียนร่วมกันนะขอตัวแทนนะคะ นักเรียนหนึ่งกลุ่มนะคะ ออกมานำเสนอถาดหลุมนะคะ ที่นักเรียนได้จัดให้กับออก้านะคะ นักเรียนกลุ่มไหนอยากออกมาไหมคะ กลุ่มไหนอยากออกมาคะ เอากลุ่มนี้ยกครบทั้ง4คนเลยขอกลุ่มนี้แล้วกัน ค่ะเชิญค่ะทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อยลูก เชิญค่ะเยี่ยมมากเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยพรถนอมชีพค่ะ สมาชิกในกลุ่มหนูประกอบด้วย เด็กหญิงกัญญาพัฒน์สร้างทรัพย์ค่ะ เด็กหญิงกัญญาณัฐสร้างทรัพย์ค่ะ
และเด็กหญิง
และ เด็กหญิงปัญญาพรแสงเรียงค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมีทั้งหมด4คนนะคะนักเรียนช่วยกันจัดอาหารให้กับใครนะคะลูก
ออก้า
จัดอาหารให้ออก้านักเรียนคะระดับความอิ่มของออก้าอยู่ที่เท่าไหร่คะ
25 ถึง 29
25 ถึง 29 หน่วยนะคะไปดูหน้าตาของอาหารที่นักเรียนจัดให้กับออก้ากันนะคะประกอบด้วยอะไรบ้างคะลูก
ประกอบด้วยผัดบรอกโคลี6หน่วยค่ะ ส้ม3หน่วยค่ะ ไก่ทอด5หน่วยค่ะ ข้าวสวย8หน่วยค่ะ และไข่ต้มอีก4หน่วยค่ะ
เอาเป็นไงบ้างคะอาหารที่เพื่อนจัดให้กับออก้าได้ทั้งหมดกี่หน่วยนะคะ26 หน่วยนะคะอยู่ในช่วง 25 ถึง 29 หน่วยนะคะซึ่งทำให้ออก้าเนี่ยได้รับอาหารที่ อิ่มพอดีใช่ไหมคะและครบ 5 หมู่ นักเรียนช่วยบอกคุณครูได้ไหมคะว่าการที่หนูจัดอาหารให้กับออก้าได้จำนวน 26 หน่วยเนี่ยหนู ดูที่อะไรนะคะพิจารณาจากอะไรนะคะ ดูจากอะไรคะ ระดับความอิ่มนะคะดูที่อะไรอีกลูก สารอาหารเป็นยังไงคะ ครบ5 หมู่และอีกหนึ่งอย่างที่หนูบอกคุณครูคืออะไรคะ ชื่อเพื่อนดูชื่อเพื่อนดูระดับความอิ่มแล้วก็ดูที่สารอาหารครบ5 หมู่หรือเปล่าใช่ไหมคะได้ดูไหมคะเนี่ยว่ามีจำนวนหลุมทั้งหมดกี่หลุมคะ มีจำนวนหลุมทั้งหมด5 หลุมโดยจัดให้มันพอดีใช่ไหมคะมีกลุ่มไหนที่ดูนอกเหนือจากนี้ไหมคะนักเรียนมีกลุ่มไหนได้ดูบ้างเปล่าว่า อาหารที่นักเรียนจัดเนี่ยสวยจังเลยขนาดกำลังน่ารักหรือว่าเลือกเพราะว่าความชอบใจมีไหมคะไหนใครเลือกที่อะไรช่วยบอกคุณครูได้ไหม เลือกที่อะไร อะไรคะลูก อิ่มพอดีเหมือนกันเลยใช่ไหมคะดูที่อะไรอีก หนูพิจารณาจากอะไรในการจัดอาหารของหนูเนี่ยหนูดูที่อะไร ความชอบใจหนูชอบใช่ไหมคะดูอะไรอีกคะ มีใครเลือกเพราะว่าอาหารที่ ให้ม เนี่ยมันสวยไหมคะ มีใครเลือกว่ามันสวยดีไหม มีใครเลือกที่ขนาดไหมคะ อ๋อแสดงว่านักเรียนเนี่ยเลือกเหมือนกันเลยก็คือดูที่ระดับความอิ่มและสารอาหารนั้นจะต้องครบทั้ง 5 หมู่ใช่ไหมคะเอาสำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ นักเรียนตบมือให้กับเพื่อนที่ออกมาหน้าชั้นหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญเลยลูกเยี่ยมมากนะคะ เชิญเข้าไปนั่งที่โต๊ะของตัวเองได้เลยนะคะ